สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับ อยู่ผม NNplayH3N กันอีกแล้วเนาะวันนี้มาอยู่กับเกม Syahata's Bad Day Version 0.79 นั่นเองนะครับซึ่งเป็นเกมเดิมที่ผมเคยแจกไปแล้วแต่ว่าเวอร์ชันที่ผมมาแจกวันนี้นะเป็นเวอร์ชันที่ปลดล็อก Gallery แล้วก็ปลดล็อกด่านอีกด่านหนึ่งนะครับที่เป็นของเวอร์ชันสปอนเซอร์นะต้องขอบคุณคุณพงศธรดอนเมืองด้วยนะครับที่ส่งลิงก์เกมนี้มาให้ผมนะครับก็ต้องขอบคุณมากนะครับผมก็อย่างที่ผมเคยบอกไปในเวอร์ชันของ 0.79 อันที่แล้วนะครับก็คือ map มันจะมีอีก map นึงนะครับที่ว่าเวอร์ชัน beta มันไม่ได้ปลดล็อกให้เรานะครับนั่นก็คือ map Wetland นะครับซึ่งผมขอเรียกว่าที่เปียกชื้นแล้วกันนะครับแล้วก็เวอร์ชันนี้นะครับมีการเพิ่มส่วนของฉากจบของบอสของหนูแล้วก็ของแมลงวันมาด้วยนะครับซึ่งจะปลดล็อกอยู่ใน Gallery เนาะเอาเป็นว่าคลิปนี้เนี่ยผมก็จะมารีวิว map ที่เพิ่มมาใหม่แบบคร่าวๆแล้วก็ศัตรูวิธีการต่อสู้กับศัตรูตัวใหม่แบบคร่าวๆนั่นเองนะครับก็จะเป็นยังไงนั้นก็ไปดูในคลิปกันได้เลยครับผม เอาละครับคุณผู้ชมมาดู map 2 map ที่เพิ่งเพิ่มมาใหม่ในเกม Syahata's Bad Day Version 0.79 กันดีกว่าครับอันดับแรกนะครับก็มันจะมี map หนึ่งนะครับที่ก่อนจะถึงพื้นที่เปียกชื้นครับมันเป็นที่ที่เรานั้นนะครับเพิ่งออกจากอุโมงค์ครับซึ่งใน map ตรงนี้เนี่ยเราก็ได้เจอกับศัตรูตัวใหม่ตั้งแต่ตรงนี้เลยนะครับผมขออนุญาตพูดถึง map ก่อนนะครับแล้วค่อยไปพูดถึงศัตรูตัวใหม่ของเรานะครับแล้วก็วิธีการต่อสู้กับมันนะครับซึ่งในทางเดินตรงนี้เนี่ยตัวที่เราต้องเจอนะครับก็จะมี1ก็คือแมลงวันนะครับ2ก็คือปีศาจหัวดอกไม้นะครับผมขอเรียกแบบนี้นะเพราะว่าลักษณะมันเหมือนนะครับเมื่อเราเดินจนสุดทางตรงนี้เนี่ยเราก็จะไปเจอกับบึงน้ำนะครับหรือว่าพื้นที่เปียกชื้นของเรานั่นเองนะครับซึ่งเมื่อถึงที่บึงแล้วนะครับเราก็จะเจอกับที่ save แล้วก็ magazine ปืนพก1อันนั่นเองนะครับผมก็บึงตรงนี้นะครับมีปีศาจทั้งหมด2ตัวที่เราต้องเจอนะครับ1ก็คือเป็นปีศาจหัวดอกไม้นะครับส่วนตัวที่2นั่นก็คือเต้าหมาของเรานั่นเองนะครับผมเมื่อเราต่อสู้กับศัตรูสักระยะแล้วก็เราจะเจอต้นไม้ต้นนี้แล้วก็ป้ายลูกศรชี้นะครับนั่นแปลว่าเรานะเล่นเกมนี้จบแล้วนั่นเองนะครับซึ่งเกมนั้นก็จะทำการขอบคุณเราแล้วก็บอกเราว่าถ้ามีปัญหาอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถแจ้งเขาได้เนาะแล้วก็เขาก็จะปลดล็อก Gallery ให้เรานั่นคือจบนะครับผมฮะเอ๊ะนั่นคืออาจจะเป็นคำอุทานแรกๆเมื่อจบเกมนี้นะครับใช่ครับนี่ก็คือสิ่งที่เพิ่มมาจาก 0.79 เวอร์ชันที่ผมแจกไปนะครับนั่นก็คือเพิ่มมา2ฉากนั่นก็คือฉากหลังจากที่เดินอุโมงค์นะครับเป็นคล้ายๆกับค่าลำธารอะไรสักอย่างนะครับแล้วก็อีกอันหนึงก็จะเป็นบึงนั่นเองนะครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิว map ที่เพิ่มขึ้นมาใหม่2 map นะครับหลังจากนี้จะเป็นการรีวิวเจ้าตัวสัตว์ประหลาดตัวใหม่ของ Syahata's Bad Day Version 0.9 นั่นเองนะครับผมขออนุญาตเรียกตัวนี้ว่าปีศาจหัวดอกไม้นะครับเพราะว่าลักษณะมันเหมือนมากครับอันดับแรกนะครับสัตว์ประหลาดตัวนี้นะครับสามารถพบเจอได้ตรง map หลังจากเราออกจากอุโมงค์แล้วก็ map ตรงบึงนั่นเองนะครับวิธีจัดการกับมันนะครับก็ค่อนข้างง่ายนะครับนั่นก็คือการยิงไปที่จุดอ่อนของมันนะครับโดยอยู่ตรงที่บริเวณหัวดอกไม้นั่นเองนะครับซึ่งถ้ามันยังไม่เปิดเจ้าตัวของดอกไม้ออกมานะครับเราก็จะส ใช้กระสุนในการยิงมันมากขึ้นนะครับ แต่ว่าก็ตายเหมือนกันนะครับ แล้วก็ถ้าเรายิงตอนที่มันอ้าปากหรือว่าอ้ากีบดอกไม้ออกมาเนี่ย มันจะใช้ประมาณแค่ 2-3 นัดเองก็ตายแล้วนะครับสัตว์ประหลาดตัวนี้นะครับ ก็ถ้าสมมุติว่าอาวุธเราไม่พร้อมหรือว่ากระสุนเราหมดอะไรแบบนี้ก็แค่วิ่งหนีมันให้ทันนั่นเองนะครับ ถ้ามันอยู่ด้านหน้าก็ให้เราวิ่งกลับหลังไปนะครับ ซึ่งไอ้เจ้าตัวนี้นะครับไม่มีการโจมตีใส่เราแม้แต่ครั้งเดียวนะครับ ก็คือถ้าอยู่ใกล้ประชิดตัวเราก็คือจับเราแล้วก็ตอกเรานั่นเลยนั่นเองนะครับ ก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับศัตรูตัวนี้นะครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับเกม Syahata's Bad Day Version 0.79 เวอร์ชันที่แบบปลดล็อก Gallery ให้แล้วนั่นเองนะครับ ก็ถ้าหากใครชอบคลิปนี้นะครับ แล้วก็สนใจแนวเกมแบบนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดติดตามช่องผมไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ NNplayH ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ